สวัสดีครับผมเคียวครับ
ผมดีเจนฮะ
ครับกลับมา Pokemon TCG กันนะครับ คราวนี้เป็นอันนี้ ซาร์ฟโกex นะครับ
อ๋อของตัวบล็อกใหม่นะ
ใช่
ใช่ของผมเป็นอันนี้ฮะกาเบียสอันนี้เป็น deck ที่เจ้าของร้านฝากมานะ
เขาฝากมาให้ใช่ไหม
ใช่ฝากมาเล่นออกกล้อง
อ๋อ ก็จะเป็นการปะทะกันของ2เด็กบล็อกใหม่คืนพิโลกเพราะเขาก็ขี่เซิร์ฟมาเนี่ย
ใช่
อันนี้ก็เป็นสร้างน้ำทะเล
ใช่อันนี้ผมพูดเลยนะผมหยิบ deck เข้ามาแล้วก็ออกกล้องเลย มึงไม่ได้แบบไม่ได้ซ้อมอะไรก่อนเลยนะ
เรามาดูกันเป็นยังไงนะโอเค
ใช่ เรียกว่าเป็นศึกสองตัว main หลักของบล็อกล่าสุดเลยเนาะ
ใช่ เพราะว่าตอนที่เรา unbox กันก็มี2ตัวนี้ปะทะกัน แต่ว่ามันไม่ใช่ full form นะ
ใช่
อันนี้จะเป็น full ละ
ตอน unbox ผมเล่นซับโกไม่เหรอมาตอนนี้ผมกลายเป็นกาเบียส
โหไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เอาหัวครับ
หัวนะ โอเคเอาหัว
หัว ผมขอเริ่มก่อน นี่ที่แมงกะครับ
อ๋อลีโอลูฮะ
เข้าถนนครับจัว ผมให้โปเกบอลครับ ทิ้ง2ใบนะครับ เรียกโปเกมอน1ใบขึ้นมือ เนี่ยครับคอเล็กเลนะครับ
มาแล้วฮะ
ชาโคก็ต้อง โตคอเล็กเลนะฮะ
ใช่
ลงคอเล็กเลนะครับ จากนั้นผมลงนี่ครับ อิคิริงโกะนะครับ ลงฮิเมงกะอีกใบครับ ติดพลังงานให้กับฮิเมงกะนะครับ จากนั้นใช้ความสามารถของอิคิริงโกะนะครับ อิคิริเทคนะครับ ใช้ได้ใน turn แรกสุดของเราเนาะ ทิ้งการ์ดทั้งหมดบนมือนะครับ แล้วก็จั่ว6ใบ3 4 5 6 จากนั้นครับผมใช้นี่ครับบัตร Battle VIP ครับ ใช้ได้ turn แรกสุดของเราเนาะ ค้นหาการ์ดโปเกมอนพื้นฐาน2ใบนะครับ วางไว้บน bench ได้นะครับ คอลเลกเลนะครับ เดี๋ยวยังไม่ต้องตัดนะ ใช้ต่อ
ข้อหาตัวเดียวแสดงว่ามีบนมือเอาไม่
บัตร VIP อีกใบครับ
<laughs> อ๋อเขารีดมือ
ค้นหา ใช่ ผมหาเป็นคอลเลกเรนะครับ อีกใบหนึ่ง เห็นแวบๆนี่ไง โอเค ผมผ่าน turn แล้วครับ
เข้า turn ของผมนะดอ ผมลงนี่ฮะลงป๊อปปกเพิ่มนะ
โอเค
ผมเล่นง่ายๆแล้วกันนะคือมือมันทำอะไรไม่ได้ <laughs> ติดหนึ่งพลังงานนะ
ครับ
จากนั้นเลี้ยวรูฮะโจมตีฮะหมัด ชื่อนะชื่อสั้นดิ
10เดียวใช่ไหม
10 damage ครับหมัด <laughs> ผ่านละ
เข้า turn ครับจั่ว ผมแปลงร่างคอลเลกเล1ตัวเป็นซับโกนะครับ จากนั้นติดพลังงานให้กับซับโกเลยนะครับ1ลูก
โอ้
จากนั้นครับ เราต้องเล่นได้ดีเจน เราจะมาช่วยกันนันจาโมครับ
ยาไหม
การ์ดบนมือ <laughs> ทั้งหมดบนมือกลับไปใต้กองนะครับ แล้วก็จั่วตามไปนะครับ
ก็คือถ้าไม่เปิดไว้ที่ใส่ผมเล่นได้นะผมพูดเลยมันจะโตแล้วเนี่ย
1 2 3 4 5 6 เอ้านึกว่ามือเน่าไม่เน่าเหรอ
ผมแค่เล่นละครลิงให้คุณดูไม่ต้องเชื่อก็ได้ 6ใบนี่ดีไหมเนี่ย <laughs> ไม่
จากนั้นผมใช้ครับเลเวลบอลครับค้นหาการ์ดโปเกมอนที่มี HP 90 นะครับจากในสำรับขึ้นมือนะครับ ผมเอานี้เลยวัตชิรกะนะครับ
ใช่เพราะเขาไม่น่ามีอะไรเพิ่มได้ละ
แล้วผมวิวัฒนาการที่เป็นกะตัวนี้เป็นวัตชิรกะนะครับจากนั้นผมถอดพลังงานนะครับออกเพื่อหนีแล้วเอา ชาร์โกขึ้นไปนะครับ ใช้ความสามารถของวัตชิรกะครับขนส่งปุยฝ้ายนะครับ turn ละครั้งครับหาการ์ดพลังงานพื้นฐาน2ใบจากสำรับขึ้นมือนะครับ ผมก็หาพลังงานเลย แล้วก็ใช้ความสามารถของซาร์โกนะครับความสามารถเหรียญโบนัสนะครับจั่วการ์ด1ใบนะครับแล้วถ้าเกิดใบนี้อยู่บนตำแหน่งต่อสู้ได้จั่วเพิ่มอีก1ใบ
โอเค
โอเคจากนั้นนะครับผมใช้ท่าต่อสู้เลยครับโปรยทองครับใช้1พลังงานเหล็กเนาะ ทิ้งการ์ดบนมือพลังงานบนมือเรานะครับจะ damage 50คูณจำนวนพลังงานที่ทิ้งนะ อันนี้เขา70เนาะ
ใช่
ผมทิ้ง2ใบครับ100 damage
ก็แบบโปรยทอง <laughs> อันนี้ไม่ใช่ทองนะอันนี้เหล็ก
ติ้ง
น็อกฮะ
โอเค1ใบครับ
เย้ขึ้นไป เข้า turn ของผมนะดอโอเคเข้า turn ของผมนะ
ครับ
ผมลงฟุคามารุฮะ จากนั้นผมลงเรเดียนเกตโคกะนะแล้วก็ใช้ความสามารถของเรเดียนเกตโคกะเลยฮะการ์ดที่ซ่อนอยู่นะทิ้งพลังงาน1ใบจั่ว2นะ โอเคผม อ่ะ ลูกอมประหลาดฮะวิวัฒนาการปะโปะเป็นพีเจียสนะ
อืม มีเจียดนะครับ
รอดไว้นะเมื่อกี้มันได้ <laughs> จากนั้นผมใช้ความสามารถของพีเจียสเลยฮะมัก
<laughs>
search นะ turn ละครั้งฮะ search อะไรก็ได้ที่เราต้องการจาก deck ขึ้นมือได้เลย
โอเคครับ
ผม search นี่เลยฮะโชว์ให้ดูเลย Neo Land นะผมจะลงเลย
อืม
จากนั้น Neo Land นะ search นี่ครับความทะเยอทะยานของชิโรนะนะ ผมติดนี่เลยฮะหินปิดผนึกพงไพนะ ให้ Neo Land
ครับ
เขาจะใช้ท่า V-Star ได้แต่ผมยังไม่ใช้นะ ผม ติดพลังงานหนึ่งลูกให้ฟุคามารุฮะ
อืม
จากนั้นผม ใช้นี่เลยความทะเยอทะยานของชิโรนะนะโอ้ของเจ้าของร้านนี่เขาเป็น full art ด้วยนะ
เป็น SR นะเนี่ย
ใช่ จั่วการ์ดจนมือครบ5นะแต่ถ้า turn ก่อนมีตัวน็อกจะจั่วครบ8แทน
ก็คือได้จั่วอีก6ใบเนาะ
ใช่ก็จั่วจนมือเป็น8ใบนะ
โอเค
4
อ่า
8 ใบ ใช้นี่เลยฮะ V-Star ของ Neo Land นะดาวแปรธาตุนะ ค้นหาอะไรก็ได้นะจาก deck ขึ้นมือได้1ใบ
โอเคครับ
โอเค <coughs> ผมหามานาฟี่เลยผมเปิดให้ดูเลยเพราะผมก็จะลงแล้ว
อืมมันน่ะไฟอย่างนั้นเหรอ
สงสัยใช่ไหมล่ะว่าผมเอามาทำไมล่ะ
มาแทงสินะ
ผมให้พีเจียสหนีเลยฮะ
<laughs> กูชนว่าแล้ว
<laughs> ก็ผ่าน turn แล้วฮะ
ฉันว่าแล้วคนเดินครับจั่ว ผมใช้ความสามารถของวัตชิรกะนะครับขนส่งปุยฝ้ายนะครับหาพลังงานพื้นฐาน2ใบจากในเด็กขึ้นมือนะครับ2ใบนะ จากนั้นผมตัวคอลเลกเลยอีกตัวเป็นซาร์ฟโกนะครับ
โอเค
ชาร์ปโกตัวแรกครับใช้ความสามารถนะครับเหรียญโบนัสครับจั่วการ์ดหนึ่งใบถ้าอยู่บนตำแหน่งต่อสู้จั่วอีกหนึ่งใบ ชาร์ปโกอีกตัวนะครับ ใช้เหรียญโบนัสนะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ น่าเสียดายนะครับที่ไม่สามารถที่จะ KO เขาได้นะ
คือแบบแม้แต่มานาฟี่นี่ก็ KO ไม่ได้เลยฮะ
ไม่ไม่ไม่
<laughs> อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ถึงขนาดนั้น ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมกังวลว่ากาเบียสถ้าเขาขึ้นมาทำเกมได้ก็จะน่ากลัวนิดนึงนะเพราะฉะนั้นผมนี่ครับคำสั่งบอสเอาฟุคามารุขึ้นมาเลยครับ
ใช่ โอ้ค่อนข้างแย่นะเนี่ย
แล้วก็ ชาร์ปโกนะครับโจมตีครับโปรยทองครับ50 damage ตามการ์ดพลังงานที่ทิ้งเนาะ
เคนน็อกฮะ
<laughs> ครับลึกหนึ่งใบครับผ่านแล้ว
โอเคผมเอา พีเจี๊ยบขึ้นก่อนแล้วกัน
โอเค
อย่างน้อยเขาหนีฟรีเขาเธอนะจั่ว อ่ะผมใช้นี่ฮะไข่นะ
อืม
ค้นหาโปเกมอนน้ำกับไอเทมหนึ่งใบนะขึ้นมือ ผมหาเป็นกาเบียสกับเนตบอลฮะแล้วผมใช้เนตบอลต่อเลยนะ
ครับ
ผมเลือกจับเป็น นี่เลยฮะฟุคามารุ
อืม
ผมใช้ความสามารถของ Radiant เกตโคกะนะการ์ดที่ซ่อนอยู่ฮะทิ้งพลังงานหนึ่งใบนะจั่วสอง ติดพลังงานให้ฟุคามารุฮะแล้วก็ใช้ความสามารถนะมักเสิร์ชของพีเจียฮะหาอะไรก็ได้นะขึ้นมือใบหนึ่ง
โอเคครับ
ผมหาเป็นเนตบอลนะแล้วผมใช้เลย
อืม
รีดเด็กฮะ นี่จับฟุคามารุมาอีกตัวหนึ่ง
โอเค
จากนั้นพีเจียท่านหนีฮะ แล้วก็ขึ้นไปทำหน้าที่นะมันนะพี่ ก็ผมก็ผ่านแล้วฮะ
เขาเดินบอกครับจัว Energy Recycle นะครับ เอาพลังงานพื้นฐานจากในกองทิ้งนะครับ สูงสุด 5 ใบนะ กลับเข้าสำรับแล้วก็สับ ผมมีอยู่ด้วยกัน 5 ใบพอดี แล้วก็สับนะ แต่ว่ายังไม่ต้องสับนะ ผมใช้ความสามารถต่อแล้ววัตชิรกะนะครับ ขนส่งปุยฝ้ายนะครับ เอาพลังงานพื้นฐาน 2 ลูกจากในสำรับขึ้นมือนะครับ 1 2 จากนั้นผมใช้คำนี้ครับเซวอรี่ครับ ผมจั่วการ์ด3ใบนะครับ แล้วจากนั้นน่ะ อีกฝั่งอ่ะต้องทิ้ง bench ให้เหลือ3ใบ
ผมเลือกไม่ยากนะนี่เลย
<laughs>
หมดประโยชน์กันละ
หมดประโยชน์ก็จากไป จากนั้นนะครับ ผมวิวัฒนาการคอลเล็กเลยนะครับ เป็น Sharp Go EX นะครับ
โอเค
ใช้ความสามารถของ Sharp Go EX ตัวแรกนะครับ เหรียญโบนัสนะครับ จั่วการ์ด1ใบ ถ้าอยู่บนตำแหน่งต่อสู้จั่วอีก1ใบ ใช้ Sharp Go ที่2ครับ เหรียญโบนัสจั่วอีก1ใบ ใช้ตัวที่3ครับ เหรียญโบนัสครับจั่วอีก1ใบ ชาร์ปโกโจมตีนะครับ โปรยทองครับ 50 damage ตามพื้นฐานที่ทิ้งนะพลังงาน ทิ้ง2ใบ
โอเคน็อกฮะ
ครับ หนึ่งไพรผ่านแล้ว
ผมเอาพีเจียขึ้นเข้าเทอมผมฮะดอ ผมใช้ลูกอมประหลาดเลยฮะ วิวัฒนาการ ฟุคามารุนะเป็นกาเบียสเลย
อืม
ผมใช้ไข่ฮะ หาไอเทม1ใบกับโปเกมอน1ใบนะธาตุน้ำ ไอเทมผมเป็นเนตบอลฮะ
โอเคครับ
แล้วโปเกมอนน้ำผมเป็นกาเบียสนะ จากนั้นผมใช้เนตบอลต่อเลยฮะ
โอเค
นี่ผมจับเป็นนี่ฮะพิป้านะ ผมใช้ลูกอมประหลาดนะวิวัฒนาการฟุคามารุอีกตัวเป็นกาเบียสนะโอเคจากนั้นผมติดพลังงาน1ลูกให้กาเบียสตัวข้างหลังนะ
อืม
แล้วก็พีเจียสหนีฟรีฮะ
เหมือนเด็กเขาหนีฟรีทุกเกือบทุกตัวเลยเนาะ
ใช่ แต่ต้องโตก่อนนะ ใช้ความสามารถของพีเจียสฮะมักเสิร์ชนะค้นหาอะไรก็ได้นะขึ้นมือได้1ใบ ผมเอาใบนี้ขึ้นมือดีจริงเหรอ ผมว่าผมต้องตัดวงจรการค้นพลังงานของเขาก่อน ผมใช้ท่า2นะโซนิกไดนะทิ้งพลังงานที่ติดอยู่2ลูกนะยิง120ใส่1ที่ผมยิงใส่ตรงนี้เลย
โอ้เขามียิงหลังโอเค
ใช่
โอเคครับน็อกครับ120
มันทำตรงไหนก็ได้นะ1 ตัว
อืม
แล้วผมได้ไพลฮะ
ไม่นะ
ใช่แล้วต่างหาก
ไม่เข้า turn ครับจัว ผมใช้การ์ดนี้ก่อนเลยครับกู้คืนพลังงานครับนำพลังงานพื้นฐานจากในกองทิ้งครับ2ใบขึ้นมือ2ใบนี้นะครับขึ้นมือ โอเคครับจากนั้นครับใช้ความสามารถของชาร์ปโกครับเหรียญโบนัสนะครับจั่ว1ใบถ้าอยู่บนตำแหน่งต่อสู้จั่วเพิ่มอีก1ใบ โอเคครับชาร์ปโกอีกใบครับเหรียญโบนัสครับจั่ว1ใบนะครับ ชาร์ปโกอีกใบครับเหรียญโบนัสครับจั่วอีกใบนะครับ
ทำไมมันขี้โกงกันเลย
<laughs> ผมใช้การ์ดนี้ครับ Hyper Ball นะครับ
อันนี้คือตอนนี้เด็กนี่บางกว่ามือแล้วนะ
ใช่ ทิ้งนี่เลยบัตร VIP นะครับกับฮิเมงกะนะครับค้นหาเป็นนี่ครับวัตชิระกะนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมยิงใหม่ก็ได้
<laughs>
<laughs> คือยังไงพลังงานคุณมีจำกัดอยู่แล้วไม่มีทางซะหรอก จะล้มกาเบียผมต้องใช้ถึง7ลูกเลยนะ
เพราะฉะนั้นครับชาร์ปโกครับโจมตีครับโปรยทองนะครับทิ้งพลัง damage 50คูณพลังงานที่ทิ้งเนาะพื้นฐาน1 2 3 4 5 6 7
โอเค350นะน็อกเลย
ครับ ว้า หมดมุกแล้วครับ <laughs> 2 ไพ่
<laughs> แต่ว่าผมไม่มีพลังงานติดนะผมยิงหลังเขาไม่ได้แต่ไม่เป็นไรเขาเสียเยอะอยู่มั้ง เข้าเรื่องผมนะดอฮะ ผมวิวัฒนาการพี่ป้าเป็นบีดารุ อ๋อเขาใช้พลังงานค่อนข้างเยอะนะ
ใช่
ถ้างั้นผม คำสั่งของบอสนะ <laughs> เอาวาตาชิรากะขึ้นมาฮะ
ไม่
จากนั้นผมติดพลังงาน1ใบให้กาเบียสนะผมใช้ คันเบ็ดชั้นยอดนะ ผมเก็บ ผมเก็บ3ใบนี้นะเข้าไปเป็นโปเกมอนทั้งหมดเลย
โอเคครับ
กับเด็กสับแล้วผมใช้ผมยังนะ
โอเค
ผมใช้ความสามารถของบิดารูนะฟันหน้าทำงานนะจั่วจนมือครบ5นะผมมี4จั่วอีก 1ผมใช้ความสามารถของพีเจียสฮะมักเสิร์ชนะ
จวนหนึ่งโอเค
ค้นหาอะไรก็ได้ขึ้นมือได้1ใบ คุกคามารุลงเลย
อืม
จากนั้นผมให้กาเบียสโจมตีเลยฮะ ไฮโดแลนเดอร์นะ160 damage แล้วก็ขุดพลังงานต่อสู้ในหลุม3ใบนะติดบอร์ด ตามใจชอบเลยเนาะ
ครับตามใจชอบเลยที่เบนนะตามใจชอบ
ใช่ ผมติด ยังไงดีผม1ลูก2ลูกแล้วอีกลูกหนึ่งให้พีเจี๊ยบแล้วกันนะ
โอเคครับตัวนี้ KO ครับ
ผมตัดช่องทางธรรมชาติคุณละ
เย่ละ เข้า turn ผมครับจัว เล่นยังไงเนี่ยคือเมื่อกี้พลังงานแทบทั้ง deck ผมไปกับการน็อกตัวเดียว
ใช่ ซึ่งนั่นคือข้อเสียของซาโกนะ
ใช่
คือถ้าเราหาพลังงานขึ้นมาไม่ได้ก็จะโจมตียากละ
แล้วที่เมื่อกี้ผมไม่ใช้วัตติชิรกะเพราะว่าผมค้น deck แล้วไม่เจอแล้ว <laughs> ผมใช้นี่ก่อนครับ Energy Recycle ครับเอาพลังงาน5ใบนะครับพื้นฐานกลับเข้า deck นะครับ
เราจะต้องลุ้นกับการจั่วอย่างเดียวแล้วนะ
ใช่ต้องลุ้นจากตัวเดียวแล้วไม่ไหวแล้ว <laughs> ถ้าผมหาพลังงานได้เพียงพอผมจะล้มกาเบียได้ ใช้ความสามารถของชาร์ปโกครับเหรียญโบนัสครับจั่วการ์ด1ใบถ้าอยู่ตำแหน่งต่อสู้จั่วอีก1ใบ ใช้ความสามารถของชาร์ปโกครับเหรียญโบนัสครับจั่ว1ใบ ชาร์ปโกครับเหรียญโบนัสครับจั่วอีก1ใบ เรามาดูกันว่า ผมจะทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้พลังงานในผมมีสองใบไง
ใช่ก็น้อยนะ
ผมว่าพลังงานผมใส่เยอะนะไปไหนหมดเอาไงดี
ไพ่ก็เหลือน้อยนะอยู่ในนี้เหรอฮะ
ไม่ผมดูแล้วมันไม่มีหรือว่าผมคำนวณอะไรผิดนะอ๋อนี่ผมใช้ครับกู้คืนพลังงานครับเก็บพลังงานพื้นฐาน2ใบขึ้นมือ แล้วก็ชาร์ปโกครับ โจมตีนะครับโปรยทองนะครับ50 damage ตามพลังงานที่ทิ้งนะ1 2 3 4 5 6 7
อืมโอเคน็อกฮะ
350ฮะ
โอเคน็อกเลย
เคหนึ่งไพ่ครับโอ้โหกว่า โอ้ถือว่าซาโกนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีการ์ดกู้พลังงานอ่ะยากมาก
ใช่ต้องใส่อะใส่ต้องใส่เยอะมากเลยด้วย
ใช่แล้วก็ใน deck ผมอ่ะไม่ก็เหลืออยู่นะ <laughs> โดนสับไปเมื่อกี้ไง
ใช่
โอ้ ของกาเบียสอ่ะเขาตั้งไม่ได้ตอนแรกเลยแหละผมไม่คิดว่าการนันจัมโบจะทำให้เขาเล่นไม่ได้นะผมนึกว่า
ใช่ผมจริงๆตอนแรกผมก็จะได้แล้วแหละ แต่คุณนันจะโมใส่ไง
โอเค
แล้วก็ยังคำสั่งบอสลากฟุคามารุไปน็อกด้วยนะ
ก็ประมาณนี้นะครับ เด็กชาร์ปโกโอเคก็ยังไงถ้าถูกใจก็สามารถยังไงก็ตามครับสามารถกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้เราได้นะครับในการคลิป นะครับ
ใช่แล้วก็อย่าลืมติดตามดูคลิปใหม่ๆนะทั้งโปเกมอนวันพีซแล้วก็ข่าวสารใน MT Talk นะ
เป็นไง MT ชนะ
ใช่
HG แล้ว
<laughs>
<laughs> โอเคครับยังไงก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ